สวัสดีค่ะทุกคน เมนูวันนี้อยากกินแบบเผ็ดๆร้อนๆบ้าง วันนี้เราก็ออกมาก่อเตาถ่านค่ะทำกับข้าวหน้าบ้านแล้วลาว เมนูแกงกะทิค่ะ แต่ว่าเผ็ดสักนิดนะวันนี้ซื้อเนื้อจากตลาดมาก้อนหนึ่งเนื้อนี่สวยทุกคนเออน่าทำสเต็กนี่ แต่ว่าอยากกินแกงเนื้อนะ เราก็เอามาแกงก่อน ถ้าเจอเนื้อเป็นก้อนและไม่ติดมันแบบเนียนส่วนมากเนื้อจะนิ่มไม่ไข่เหนียวนะคะ เราก็จะคว้านเนื้อนะทุกคนคว้านบางๆเลย แกงเนื้อเราคว้านบางมันจะกินร้อยรู้สึกว่าข้าวเครื่องดีนะ เนื้อนี้เราใช้เกือบเกือบโลค่ะ คว้านเสร็จเราก็มาเตรียมห้างถีทำกับข้าวเตาถ่านนั้นใช้เวลาว่าทำเตาแก๊สสักนิดนะคะ เพราะว่าว่างเขาความร้อนก็จะน้อยว่าแก๊สนั้น วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ
ใส่เลย
เราใส่ห้างถีลงไปก่อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงถี จากนั้นเราก็ใส่เคยค่ะ เคยบ้านนี้ใส่เคยหอมค่ะ เคยหอมนี่ใส่หมากได้ไม่เค็ม เราก็ใส่อยู่ประจำเลยเราใส่อยู่ทุกมื้ออาหารที่ใส่เคยเลยทุกคนเออเคยหอมมันคนให้ข้าวเครื่องให้ดีนะคะ เราก็จ่ายว่ากันแล้วยียี่วนๆนะทุกคนนะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ พอน้ำแกงห้างถีของเราเดือดคลักๆนะ
วักวัก
เราก็เอาเนื้องัวที่หั่นไว้ล้างเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งลูก
การที่เราต้องรอให้ห้างที่เดือดก่อนนั้น
น้องเดินไปหยิบก่อนไป
เพื่อว่าให้เนื้อสัตว์ที่เราแกงนั้นไม่คาว ปิดฝาค่ะ ตั้งไว้รอให้เนื้อสุกก่อน
หัวที
พอเดือดดีเดือดครั้งที่สองคลักๆแล้ว เราก็จะมาปรุงค่ะโดยการใส่หัวถี
อืม
แกงบ้านเราวันเราไม่เน้นแตกมันนะคะ เวลาใส่หัวถีลงกันเราจะกวนทันทีเพื่อว่าไม่ให้ถีแตกมัน
ก็
แกงเนื้อค่ะทุกคนหอมโชแล้วนี่เริ่มได้กลิ่น เปิดฝ้าถึงฝุ่งข้าวมูกเลย พอเดือดดีคักๆแล้วนะ แกงสูตรนี้เราใส่หัวข่าควานบางๆกัน สูตรนี้เราไม่ได้ใส่หัวข่าเพื่อความหอมอย่างเดียวนะ แต่เราใส่หัวข่าเป็นผักป่นที่กินกับแกงเลยค่ะ ฉีกใบกูดใส่สัก4-5ใบค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อนนี่ไปขอจากข้างบ้านมานะคะ
ให้ทางพวง
สดสดน่ากินนี่ทุกคนเออแต่ตอนนี้ ใส่น้ำตาล แป้งหวานหน่อยๆเสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงเนื้อของเรา เราใช้เตาถ่านนี่แกงมันจะมีกลิ่นหอมนะ แต่กระชาจักนิด แต่กระเซ็ตค่ะ พร้อมกินข้าวแล้วทุกคนเออมื้อเย็น